โอ้จี๊ดจ๊าดครับพี่น้อง
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปรายสุขุสุคนครับมื้อนี้มาพ้อมาพบมาพ้อกับคนทักษิณ Channel อีกแล้วนะครับมื้อนี้กะคนทักษิณกะสินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมากิน เมนูแซ่บๆนะครับมื้อนี้นำกันนะครับ ตำใส่ตันหมูครับ เผ็ดๆแซ่บๆกันครับมื้อนี้ครับ มาเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดบ่ได้กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับก็มาแซ่บๆนำกับ นำมันคนทักษิณเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปรายสุขุสุคนบ้านนี้นะครับ เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆนำกันครับมื้อนี้นะครับ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ แซ่บๆแซ่บๆนะครับมื้อนี้นะครับ แซ่บๆแซ่บๆเด้อพี่น้องบัดนี้อันดับแรกนะครับ ซิมเบิ่งน้ำครับพี่น้อง โอ้จี๊ดจ๊าดครับพี่น้อง ผมอยากใส่มือนะครับ เพิ่มความเปรี้ยว มื้อนี้ผักเขาก็บ่หลายนะครับ มีผักกาดกับ หมากกระถินอ่อนครับ กรอบครับ มีผักเกษตรอ่อนนำครับมื้อนี้ มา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 พี่น้องนะครับ มาลองเบิ่ง มาลองเบิ่งนะครับ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ขึ้นสมองเลยพี่น้อง เผ็ดครับ สุดยอดจริงๆ ผู้ใดบ่ทันจัดก็ลองจัดเบิ่งครับพี่น้อง ผักเกษตรอ่อนพี่น้อง สำหรับเมนูนะครับ เมนูนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสุดๆครับ แซ่บเผ็ด ผักกระเสียดน้อยนี่ก็เข้ากันครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็ตำบ่หลายนะครับ ตำพอดีพอดีเนาะพี่น้อง ใส่ตันหมูนี่เราก็ต้ม ใส่กับ ใส่ตันหมูนี่เราก็ต้มใส่กับตะไคร้นะครับใส่เกลือเล็กน้อยนะครับต้มนะครับล้างออกดีๆให้มันสะอาดนะครับแล้วก็มาตำนะครับ ครับ มื้อนี้บักพริก แดงสดนะครับเราใส่20เม็ดนะครับแล้วก็ เอาบักพริก พริกป่นใส่อีกนะครับ เพิ่มความแซ่บนะครับ นะครับ ต้มออกมาแล้ว อันนี้บ่ทันซอยนะครับ โอ้เผ็ดสุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดครับเมนูนี้จัดว่าเด็ดครับสุดยอดจริงๆเผ็ดสุดยอด ก็ เป็นเมนูนะครับ ขอแนะนำนะครับสำหรับสายกินนะครับ ตำใส่ตันหมูครับ แซ่บๆนะครับน้ำปลาแดกนัวๆนะครับ โอ้ น้ำตาแตกเลยพี่น้อง เผ็ดแห้ง ช่วงนี้ผัก กระเทียมอ่อนนะครับผักกระถินอ่อนก็หาได้ง่ายนะครับช่วงนี้นะครับ หมากแกนก็มีอยู่ครับแต่ว่าขี้คร้านปอก กินให้มันได้เป็นหน่วยสิเลย วิตามินครับ แร่ธาตุต่างๆนะครับ คักๆแน่พี่น้อง แซ่บคัก ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ยกโป้เลยครับเมนูนี้ สุดยอด หมดแล้วพี่น้อง เด็ดจริงครับเมนูนี้สุดยอด เผ็ดถึงใจมาก นี่ครับ เปรี้ยวๆเลยครับพี่น้อง จี๊ดจ๊าด เมนูนี้ต้องลองนะครับพี่น้องนะครับ อร่อยจริง ครับ มื้อนี้นะครับ คนทักษิณกะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ กะขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังในมื้อนี้นะครับ กะอย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ ซอยซับสไครบ์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้คนทักษิณ Channel ในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ กะบ่าววัดนะครับ คนทักษิณกะขออวยพรนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อนะครับ ทำหยังทำธุรกิจนะ ทำการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองครับ มื้อนี้คนทักษิณ Channel นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีเด้อนะครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อีกครั้งนะครับ บ๊ายบายครับพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมนะครับ คลิปหน้า คลิปหน้าเด้อนะครับ พี่น้อง พี่น้องนะครับ สวัสดีครับนะครับ บ๊ายบายครับ